วันนี้เรามาคุยเกี่ยวกับกระบวนการตัดเย็บเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะครับในอุตสาหกรรมการเมนต์ทั่วไป อ่าทีนี้ ทุกคนเนี่ยก็คงได้เรียนมาในหลักการสร้าง pattern ตามที่โรงเรียนสอนตัดเสื้อในประเทศไทยสอนทั่วไปนะครับ ก็คือสอน pattern มือกระดาษใช่ไหมครับอ่าที่ทุกโรงเรียนเอากระดาษมาแล้วก็ ตีเส้นตีกรอบกระโปรง วัดสะโพกเล็กสะโพกใหญ่ก็คือทุกวันนี้ บางคนอาจจะยังทำแบบนั้นอยู่นะครับ ทีนี้เรา คิดไหมว่าก็คือจะเปลี่ยนจากระบบการทำ pattern แบบเก่าๆเนี่ยกระดาษเนี่ยมาสร้างในโปรแกรม คอมพิวเตอร์ ซึ่งมันเร็วกว่าแล้วก็ไม่ต้องมานั่งเก็บกระดาษให้รกเต็มโรงงานสะดวกรวดเร็ว การเกรดไซส์ปกติเราเราเกรดด้วยมือใช่ไหมครับก็คือทำทีละไซส์ ทำ size base ก่อนไซส์ S แล้วก็ขยายออกไปครึ่งนิ้วเอาสิบไซส์เราก็ต้องขยายสิบเส้น แล้วก็ก๊อปกระดาษแข็งออกไปสิบไซส์นี้จะดีกว่าไหมถ้าสมมุติว่า เราถ้าทำในโปรแกรมเป็น size base ปุ๊บใส่ค่าเกรดออกไปค่าห้าห้าครึ่งเซนปุ๊บสิบไซส์มันจะออกมาสิบเส้นเลยสีแตกต่างกันมันก็จะเร็วกว่า pattern มือเยอะเลย แล้ว ต่อไปก็คือการวาง mark วาง mark เนี่ยก็คือปกติแล้วเนี่ยโรงงานทั่วไปเนี่ยเขาก็จะวาง ผ้าเป็นชั้นๆห้าสิบชั้นร้อยชั้นอ่าเสร็จแล้วเอาบล็อกกระดาษแข็งที่แขวนอยู่ ข้างผนังเนี่ยเอามาวางบนชั้นปูผ้าเสร็จแล้วก็เอาชอล์กขีดเสร็จแล้วก็ช่างตัดก็เอาเลื่อยไฟฟ้าตัดทีนี้ถ้าโปรแกรมเนี่ยมันก็จะวางให้แบบคำนวณผ้าวางอัตโนมัติแบบประหยัดผ้าที่สุด ซึ่งรวดเร็วใครใครจะวางก็ได้ไม่ต้องอาศัยคนที่มีความรู้มันก็จะประหยัดผ้าซึ่งตรงนี้เป็น กำไรของเราละก็คือว่าถ้าร้อยชั้นเนี่ยประหยัดหนึ่งนิ้วก็คือประหยัดร้อยนิ้วซึ่งตรงนี้ โปรแกรมจะคำนวณได้ประหยัดกว่าคนคำนวณเยอะเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญรวดเร็วแล้วก็ใครวางก็ได้มันก็จะวางแบบประหยัดที่สุดเสร็จแล้วเราก็ พอตออกมาด้วยเครื่องวาด pattern แบบต่างๆของเราอ่าทีนี้เราก็จะมีหลายแบบก็คือตั้งแต่หน้ากว้างเจ็ดสิบสี่เซนเมตรสามสิบเมตรหกสิบหกจนกระทั่งถึง เมตรแปดสิบเมตรเก้าสิบก็แล้วแต่หน้าผ้าสามสิบหก สี่สิบแปด หกสิบนิ้วเจ็ดสิบสองนิ้วอ่าเป็นแบบปากกาปากกาธรรมดาหรือก็เป็นแบบหัว inkjet ก็ตรงนี้ก็คือแล้วแต่ budget ของแต่ละคนนะครับว่าจะมีสูงขนาดไหน ก็จะมีหลายแบบ อันนี้คือคร่าวๆระบบการผลิตกระบวนการผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปโดยทั่วไปนะครับ